มารีวิวขนมในปทุมวิไลเหมือนเดิมต่อกันนะว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่เอ้ยมีอะไรมากินบ้างนะครับ
มันคืออะไรครับ
ก็มี มันคือโดนัทนะโดนัทโดนัทแท้
โดนัทบ้านป้ามันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกันครับ
ไหนลองเอามาดูดิไอ้เหี้ย
ซื้อมาสองลูกครับ ลูกก็สิบบาทนะไหนเดี๋ยวผมเอาออกมาดู
อ๋อสิบบาทอ๋อยี่สิบบาท
เป็นอย่างนี้ฮะมันมีมีมีถั่วถั่วถั่วจาก
ไหนรีวิว อ๋อมีอะไรอีกบ้างครับ
ถั่วมาจากไอติมนะฮะ
อ่าอ่า
ไปซื้อจากอะไรคอนเนโต้มาแล้วก็แกะออกมานะอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วอ่า
อ๋อ ลองแกะดูข้างในได้ไหมฮะ
แล้วแกะดูข้างในครับ
แกะดูแกะดู
ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตนะ
อ๋อ
ข้างในจะเป็นช็อกโกแลตแต่ข้างนอกจะเป็นพวก
เป็นถั่ว
เป็นถั่วใช่ไหม
เออมันก็ยังเป็นถั่วนะไหนลองแดกให้ดูสิฮะ
ใช่ครับ ไหนลองแดก
อร่อยไหมฮะ
ใช้ได้อยู่ครับ
ร้านไหนฮะ
อ๋อร้านอยู่อะไรวะร้านอยู่ตรงโลหะเลยครับ ร้านป้าอะไรได้เหรอครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะ มีอะไรจะพูดอีกไหมฮะ
ก็ ก็มีอะไรเหมือนกันครับแต่ อยากบอกว่าอร่อยมากครับไปหาซื้อได้ครับที่โดนัทไม่ใช่หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือที่ไหนก็ได้ครับอร่อยมากครับ
แล้วไงต่อ ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้
ไอสัตว์มันอยู่ปวมันขายที่ปว
เขาขายที่วก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้มันมีแบบนี้เหมือนกัน
ไม่มี
มีดิ
ไอสัตว์แบบนี้มีแค่ปวร้านเดียว
รอโอ้ ว่างแล้ว
เนี่ยแค่มึงแดกออกมาเนี่ยมันก็เป็นรุ่น limited แล้วเห็นปะ
ใช่ครับ limited มากครับลูกกลมมากครับกลมกลมจนอีกโอ้โห
ที่อื่นเขาทำไม่เหมือนอย่างนี้รู้เปล่าที่อื่นเขากลมๆกว่านี้ไอ้ห่า
เออใช่ครับ
เออจบยัง
อืมจบแล้วครับจบเลยครับ
อ่าจบก็จบ